สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตร3ตัวบน ประจำงวดวันที่1ธันวาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางของสูตร3ตัวบน อาจารย์จะวางให้ทั้งหมด3สูตรด้วยกัน เป็นสูตรระยะสั้นๆนะคะ เป็นสูตรระยะหวังผล อาจารย์จะ เน้นให้นะคะ ใครจะใช้สูตรนี้สูตรเดียวก็ได้นะสูตรนี้ ที่มาที่ไปของตัวสูตรนะ ดูเป็น งวดงวดไปเลยนะ อันนี้งวดแรกเลยนะ งวดที่ออก978อาจารย์จะคัดลอกรางวัลที่1นะคะ คือ074646ข้างล่างออก58 074646 58ตรงนี้เลย074646แล้วก็58ถูกต้องนะคัดลอกมาเรียบร้อยนะคะ มาดูสูตรที่1นะคะ มาดูตรงสีม่วงนี่นะคะก็มีหลักแสนนะคะที่เป็นเลข0นะเอามาบวกกับ8คงที่0กับ8บวกกันก็ได้8 8บวก1เป็น9เอา2ตัวนี้นะคะ8กับ9ต่อไปสูตรที่2มาดูตรงสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ สีฟ้าๆหรือสีเขียวโศกๆตรงนี้นะคะก็มีหลักแสน บวกกับหน่วยบน บวกกับ10ล่างตัวนี้นะคะ ตัวเดียวนะ ก็คือ 0บวก6แล้วก็บวก5เป็น11นะ แล้วก็เอาบวกกับ5คงที่1กับ5ก็เป็น6 6 7 8อันนี้คือสูตรที่2ส่วนสูตรที่3จะเป็นสีเขียวๆนะคะในจออาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนมันคนละสีกันนะ อันนี้สีเขียวนะคะ เขียวจะมีหลักร้อย บวกกัน2ครั้ง6 2ก็เป็น12แล้วก็เอาหลัก10ล่างนะคะก็คือเลข5มา1ตัวนี่ลากมานี่นะคะ2กับ5ก็เป็น7บวก1เป็น8 7กับ8ผลออกนะ งวดที่ออก978นะคะ ตรงนี้เลย เพราะ6 4 6แล้วก็มางวดนี้ก็คือ978เป็นงวดแรกนะคะ978แถวแรกเอาเลข9แถวที่2เอาเลข7ตัวนี้นะแล้วแถวที่3เอาเลข8ถ้าเราจับไขว้กันมันจะเจอ978นะคะก็เป็นมาเป็นตัวตรงเลยนะคะงวดที่1เราคำนวณเหมือนเดิมงวดที่2ตัวเลขก็จะมีตามนี้นะคะ8 7 6 9 7 8แล้วก็ข้างล่างออก77นำมาคัดลอกนะคะ8 7 6 9 7 8ข้างล่างออก77นะแล้วเราก็มาทำการ ดูสูตร เริ่มแรกเอาสีม่วงนะคะ สีม่วงที่เป็นหลักแสนเลข8ดึงขึ้นมานะคะแล้วเอามาบวกกับ8คงที่8กับ8ก็เป็น16 6บวก1ก็เป็น7นะ6บวก1เป็น7ต่อไป สูตรที่2สี เขียวโศกๆนะคะตรงนี้ ก็คือ8หลักแสน บวกกับหลักหน่วยบนที่เป็นเลข5เลข8นะคะ8กับ8เป็น16 6เรามาบวกกับ7ตัวนี้นะตัวเดียวนะคะ6กับ7ก็เป็น13 3บวกกับ5คงที่ก็เป็น8 8 9 0 8 9 0ต่อมาสูตรที่3ที่เป็นสีเขียวนี่เลย9 2เป็น18หลักร้อยมา2ครั้งเป็น18แล้วก็เอา10ล่างมาครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้ ก็คือเลข7 7กับ8ก็เป็น15 5บวก1เป็น6นะงวดที่2ออกมาที่6 9 6แถวแรกเอา6แถวที่2เอา9แถวที่3ก็เอา6มาเป็นตัวตรงนะคะ2งวดแล้ว คำนวณต่อไปงวดที่3 งวดที่3ที่ออก696ตรงนี้เลย696จะมี059 696แล้วข้างล่าง61ค่ะ059 696แล้วก็61อาจารย์มาคัดลอกนี้นะคะ059 696แล้วก็61สูตรที่1นะเราก็จะใช้แสน ที่เป็นเลข0ตัวนี้ ขึ้นมาตั้งเนี่ย0เรานำมาบวกกับ8คงที่0กับ8ก็ได้8 8บวก1เป็น9ต่อไปสูตรที่2เอาหลักแสนนะมาบวกกับหน่วยบน0บวก6ได้6แล้วบวกกับ10ล่างตัวเดียวนะคะคือเลข6ตัวนี้6 6 6เป็น12แล้วก็บวก5คงที่เป็น7นะ2กับ5ก็เป็น7 8 9นับเรียงตัวไปเลยนะคะ ต่อมาสูตรที่3เราจะใช้หลักร้อยบน2ครั้ง6 2เป็น12บวกกับ10ล่าง1ครั้งนะคะก็คือ2ก็6ก็เป็น8บวก1เป็น9ได้8กับ9ผลของการออกนะ ออกมาที่8 9 8แถวแรกเอา8นะคะ แถวที่2เอา9แถวที่3เอา8 8 9 8เราก็เป็น3งวดนะคะ ถ้าเราวางไขว้กันมา มันจะมีตัวตรงที่เป็น8 9 8นะคะมันจะมี8 7 8 8 8 8 8 9 8 9 7 8 9 8 8 9 9 8แล้วก็สลับตำแหน่งมาตัวนี้ด้วยนะคะ มันก็จะมีชุดนี้แหละ8 9 8เพราะคนละบรรทัดกันนะ ก็เป็น3ตัวบนตรงนะคะเป็นงวดที่3เดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอให้แคปไว้ก่อน3งวดนี้ เมื่อแคปเสร็จแล้วอาจารย์จะเบิ้ลขึ้นนะคะเปิดหน้าใหม่มาคำนวณงวดที่4เปิดข้างนอกนะเดี๋ยวโดนกล้อง งวดที่4นะคะมาดูสูตร3ตัวบนเนาะ สูตร3ตัวบน เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน ระยะหวังผล คำนวณมา3งวดที่ผ่านมานะคะก็ได้ตรงๆทั้ง3งวดเลยนะคะคราวนี้มาดูงวดที่4บ้าง ทำเหมือนเดิมนะ งวดที่4แล้วก็ใช้ตัวเดิมนะคะก็คือแนวทางของ หลักแสนนะคะที่เป็นเลข3ตัวนี้ ยกขึ้นมานะ3แล้วนำมาบวกกับ8คงที่3กับ8ก็เป็น11นะ1แล้วเอาบวกกับ1เป็น2 1บวก1เป็น2ต่อไปสูตรที่2ตัวนี้นะคะ สีเขียวโศกๆนี่นะคะก็คือ3บวกกับหน่วยบนที่เป็นเลข8 3กับ8ก็เป็น11นะ1บวก8ตัวนี้นะเป็น9ตัวเดียวนะคะ9กับ5ก็เป็น14ไล่ไปเลย4 5 6ใช่ไหมเราต้องใช้3ตัวตรงนี้ ต่อมาสูตรที่3เราจะใช้หลักร้อย8 2เป็น16 6มาบวกกับ10ล่างที่เป็นเลข8ตัวนี้ลากลงมานะคะ6กับ8ก็เป็น14 4บวก1เป็น5ได้ประมาณนี้นะคะ1 2 4 5 6แล้วก็4 5ออกมาที่1 4 5อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะคะ1 4 5 1เราใช้ตัวนี้แถวบน ก็ให้เป็นหลักร้อยไปเลยก็ได้นะแล้วก็แถวสูตรที่2 4สูตรที่3เอาตัวนี้5อาจารย์คำนวณมา4งวดนะระยะหวังผลอย่างที่บอกไปนะคะก็ ยังเข้าอยู่นะเป็นตัวตรงด้วยนะคะตรงด้วยนะคะถ้าเราไขว้กันนะมันจะเจอนะคะนี่ แล้วอันนี้วิธีการคัดเราก็คัดที่ติด เลข4นะไขว้กันมาอันไหนมีเลข4ก็ใช้มาอย่าง2 5 4ถ้าเป็น2 6 6 2 6 5หรือว่า2 5 5นี่ก็ไม่ต้องใช้นะเพราะว่ามันไม่ติดเลข4งวดนี้มันจะเด่นที่4กับ9ที่4กับ9ถ้าเป็นตัวเด่นนะ เราก็คัดที่ติดตัวเด่นถ้าไม่ติดเราก็ไม่ต้องเอานะคะ ในที่นี้อาจารย์จะไม่ได้เขียนให้นะเดี๋ยวเรามาใช้เขียนงวดนี้เลยนะลองดูนะคะใครจะเพิ่มเติมตรงนี้ <coughs> ให้เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งก็ได้แต่อาจารย์จะทำแบบนี้แล้วก็เราก็เลือกสูตรนี้ไว้สักชุดหนึ่ง ตัวที่ชอบนะเราไปเลือกแบบครบ3ตัวบนหรือว่าเดี๋ยวมีสูตรเน้น ครบ2ตัวท้ายรางวัลที่1ด้วยนะคะ ไม่ทราบว่ามันจะมาที่สูตรไหนนะตัวเลขมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะอยู่ที่เราชอบ <coughs> เราจะตามสูตรไหนก็สูตรนั้นเลยนะคะ ตามนี้เนาะตอนนี้ขยับขึ้นไปนะเป็นงวดที่5 งวดที่5อาจารย์ก็คัดลอกรางวัลที่1นะคะ งวดที่ออก1 1 4 5นะก็เอา4 5 8 1 4 5แล้วก็3 7ลงมาคัดลอก นะคะ4 5 8 1 4 5แล้วก็3 7ลงมาคัดลอกเสร็จเรียบร้อยเราก็ ทำเหมือนเดิมเอาหลักแสนที่เป็นเลข4ดึงขึ้นไป4บวกกับ8ก็เป็น12 2บวก1เป็น3ได้2กับ3นะคะ2กับ3แล้วก็ ใครจะกันเป็น2 3 4เลยก็ได้นะคะแต่อันนี้มันเข้าแค่2กับ3นะ แล้วก็มาสูตรที่2ที่เป็นเขียวโศกๆนี่นะก็จะเป็น4นะหลักแสนบวกกับหน่วย เป็น9นะ9บวกกับ3ตัวนี้เป็น12 2บวกกับ5คงที่ก็เป็น7 8 9นะ7 8 9 3ตัว ต่อมาเราจะเอาหลักร้อยบนนะคะคือ1คูณ1บวกกัน2ครั้งอ่ะ1คูณ2ก็ได้2หรือ1บวก1ก็ได้2แบบนี้ แล้วเราก็เอาหลัก10ล่างนะที่เป็นเลข3ลากลงมา2กับ3ก็เป็น5 5บวก1นะ5บวก1เป็น6แล้วก็จะ รอผล จะมีแถวละตัวไหม แถวละตัวหรือเปล่านะคะที่เราคำนวณมาทั้งหมด4งวดมันจะมาตรงทุกงวดเลยนะก็คือแถวละ1ตัวเรียงไว้เลยแถวที่1ก็อยู่หลักร้อยแถวที่2ก็อยู่หลัก10แล้วแถวที่3ก็อยู่หลักหน่วย เดี๋ยวอาจารย์ไขว้ให้นะจะได้ดูขึ้นมาชัดเจนขึ้นในงวดนี้เลยงวดที่5นี่นะคะ นี่ค่ะ อาจารย์ทำแค่2ตำแหน่งนะคะ2ตำแหน่งถ้าใครจะเอาตัวนี้ก็เลือกแค่4 7 6นี่ก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เราทำแค่นี้ก่อนเท่าที่มันเข้าจริงนะคะก็คือ ตัวแรกเลยก็คือ2 7 5 2 8 5แล้วก็2 9 5ต่อไปหลักร้อยยังคงเป็นเลข2 2 7แล้วก็เปลี่ยนเป็น5เป็น6นะ2 7 6 2 8 6และ2 9 6มีตู่ตรงนี้นะคะทีนี้ เปลี่ยนจากหลักร้อยที่เป็นเลข2มาเป็นเลข3ก็ลอกเหมือนเดิมเลยก็3 7 5 3 8 5 3 9 5 3 7 6 3 8 6แล้วก็3 9 6งวดนี้อาจารย์จะเน้นตัวที่ติด2กับ7นะคะคือแนวทางของสูตรย้อนงวดนะเดินดีนะคะงวดนี้จะเป็นเลข2หรือว่าเลข7อันไหนติด2กับติด7แล้วก็เน้นไว้นะคะ ชุดเน้น มีทั้งหมด8ชุดเนาะ ที่ติด2กับ7นะมี1 2 3 4 5 6 7 8นะคะก็คือ8ชุดที่เขียนไว้นี่นะคะ8ชุด อันนี้ไม่มีติด2กับ7นะแล้วแต่คนชอบนะอันนี้ไม่มี2ไม่มี7อันนี้มี2 2นะแล้วก็7 7นี่ค่ะ2กับ7แล้วเราถ้าเรามาเทียบเนาะ ถ้าแต้มรวม2ตัวบนนะมันจะมี เอาอันนี้ถ้ามันมาตรงใช่ไหม7กับ5เป็น12แต้มรวม2ตัวไม่มีค่ะตรงนี้ก็กลายเป็นสีเหลืองไปสำรองนะคะ7กับ2 7กับ5เนี่ยเป็น12เป็นสำรองนะคะ แล้วก็8กับ5เนี่ยเป็น13นะอันนี้มีแต้ม2ตัว แต้ม3ก็เป็น2 8 5ต่อไป9กับ5เป็น14มีแต้มรวม เลข4นะแต้ม4ตัวนี้ได้อยู่นะ แล้วก็6กับ7นะ6กับ7เป็น13นะเป็น13มีแต้มรวมนะก็เป็น2 7 6 8กับ6เป็น14นะมีนะคะแต้ม4 9กับ6เป็น15อันนี้แต้มรวม2ตัวบนไม่มีแต้ม5นะคะก็เป็นชุดสำรองไป แล้วก็7กับ5เป็น12ไม่มีแต้มรวมนะคะเป็นสำรอง อันนี้ไม่มี2กับ7ไม่เลือกนะคะอันนี้มีเลข7ก็13เนาะ แต้ม3มีนะคะ ใครจะพิจารณาที่สูตรนี้ก็ได้หรือใครจะไปเลือกจากครบ3ตัวบน2สูตรจับชนกันอันนั้นก็น่าจะเป็นแนวทางของ ตัวนี้นะ เพิ่มตรงนี้เป็น4 7 6นะคะท่านผู้ชม4 7 6ตัวหนึ่งอันนี้เดี๋ยวไปดูในโค้งสุดท้ายแล้วกันอันนี้สูตรนี้มันไม่มีแนวทางของเลข4นะคะมันมีแค่2กับ3 7 8 9แล้วก็5กับ6ตามนี้เลย อาจารย์จะลดหน้าจอให้ทุกท่านได้แคปไว้นะ อันนี้เป็นงวดที่4กับงวดที่5อาจารย์คำนวณให้ทั้งหมด4งวดนี้มาตรงทั้ง4งวดเลยนะงวดนี้ลองมาลุ้นกันดูสูตรนี้จะเข้าไหมคะท่านผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ